ตอนนี้เช้านะ กี่โมงมา
อ่าเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแล้วค่ะ อัน
โอเค
นี้เป็นขนมเขาบอกว่าอร่อยให้ลองชิมทุกอย่าง
เนาะ
เขาบอกชิมเลยอร่อยทุกอย่างให้ลองดู
เนาะ เนาะ
อืมจ้าเขาบอก
อืมนี่อะไร
มันจะเป็นเหมือนโรตีเลยเนาะโรตีบ้านเราอะอะมันจะบีให้ดูนะ
เออ เอาดิ
อ๋อน่าจะเป็นแป้งเขาเรียกอะไรรังผึ้งนะ
อ๋อเป็นแป้ง เหมือน เออเหมือนแป้งรังผึ้งเลย
อืมรังผึ้ง
เหมือนเกี๊ยว เหรอ
รังผึ้ง
น่ากินดิ
ก็อร่อย
อร่อย
อืมรังผึ้งไง
รังผึ้งนะโอเคมาเรามากินกาแฟกันตอนเช้า
อืม
รู้จักรู้จัก
โอ้ ระวังจะโดนหน้านะโว้ นั่งกันที่เรือนะครับ
กระแต
วันนี้วันหยุดด้วยครับปิดเทอมครับไม่ใช่ไหมหยุดป่ะวันนี้วันเสาร์นะโรงเรียนหยุด
นั่นคอย
อะไร
ไม่ใช่นี่เด็กนี่อยู่ห้าขวบอนุบาลสอง
อนุบาลสองเข้าเตอร์ดีสี่ห้าขวบใช่ไหมลูก
ใช่นี่รุ่นเดียว
น่าจะรุ่นเดียวกันมั้งจะห้าขวบอยู่แล้วเนี่ย นี่ ครับจ๊ะไหนโฮมสเตย์ครับ หอยหลอด โอ้โหตัว โอ้โหหอยหลอด นี่ก็มีกุ้ง มังกรมังกรเลนนะ มีหอย แล้วก็ปู อยู่ที่ร้าน
เจ้าไหน
จ๊ะไหน ซีฟู้ดเกาะลิบงนะ นี่หอยเขาเยอะมากเลย
หอยใหญ่นะ
มีหอยสังมีหอยอะไรนี่เรามาสั่งหอยอะไรกินนะ
หอยมือเสือ
หอยสังซาซิมิ
เออเมนูหอยของเขามีอะไรมั่งหอยชักตีนหอยแครงยักษ์
หอยมือเสือ
หอยหลอดจัมโบ้ เอ็นหอยหอยสังยักษ์ซาซิมิหอยสังยักษ์ยำ บรรยากาศร้านนะ
ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ร้านจ๊ะไหน
ว่าพอจะตกน้ำ
เออ
นะ
มีคนพายคายักด้วย
นั่นเหรอ
เออ
พายเรือเรือ
พายเรือคายัก
ว่าทำไมเขาแหย่เท้ากันอย่างเงี้ย
ก็เวลานั่งไงลูกเอาได้เอาเท้าเราลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวก็โดนปลาฉลามหรอก
ไม่มี
มีแต่ปลาปกติมัน
ใช่
กินวาซาบิไหม
ครับผม
อ่าอ๋อจะใช้เอ็นหอยเหรอ
อันนี้ปลาอินทรีทอดเออ
กินด้วยวาซาบิไหม กินด้วยอยากกิน
ปลาอินทรีทอดน้ำปลาครับอันนี้อะไรนะครับ
อ่าหอยหอยคาง
หอยสัง
อ่า หอยสังซาซิมิใช่ไหม
สัง หอยสังซาซิมิใช่ไหมฮะเออ
อ่าอินทรีทอดน้ำปลาเขาตัวใหญ่มาก
เอออาจจะสดเลยนะ
นิ่ม
แน่นไหม
แน่นแล้วก็หวาน
อ่า อืมเตอร์ล่ะลูก อร่อยไหมครับ
อ่ามานะคะ
เนื้อหอย หอยหอยยักษ์ใช่ไหม
หอยสังซาซิมินะคะอ่าเราดูเนื้อ
หอยสังซาซิมิอืม เนื้อแบบใสๆเลยจิ้มวาซาบิหน่อย
จิ้มน้ำจิ้มนี้แล้วก็นี่เลย
อืม
วาซาบิเผ็ดไหม
หืม อร่อย
วาซาบิเผ็ด
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
ไหม
อร่อยอ่ะ
วาซาบิ
อันนี้อะไรนะครับจ๊ะ
หอยหลอดหอยหลอด
หอยหลอดนะ
อ่า
ตัวใหญ่มาก นี่ดูขนาดตัวเทียบกับ
อ่า
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
มือ
เอ็นหอยซองพลู
เอ็นหอยซองพลู
เออไอ้นั้นอะตัวใหญ่มากตัวหนึ่งกิโลก็ได้เอ็นอันหนึ่ง
อันนี้ตัวใหญ่มาก เหรออ๋อตัวใหญ่แต่ได้เอ็นน้อย
อ๋อตัวใหญ่จะได้เอ็นน้อย
ใช่ ก็เอาแค่เอ็นมัน
อืม
อ่ะ เกือบ
เกือบ
เกือบหวานมากเลยค่ะ
เออ
หวาน
หวานเกือบหวานเป็นเอ็นหอยนะ อันนี้
รสชาติอ่าอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ดูนิ้วดูมือ
นิ้วใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก
ดูมือ
นี่หอยหลอดนะ
อันนี้ลวกนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าลวกพอสะดุ้ง
อันนี้ลวกลวกสะดุ้ง
อืม
ถ้าไม่ลวกมันไม่หวานต้องให้ให้ให้ลวกให้มันหวาน
แล้ว อ๋อ
อืม อืมอืม
เข้าปากเลย
ตัวใหญ่มากกรึบมากกรึบกรึบกรึบ
ใช่ เออ
ใหญ่อะกินได้ครึ่งนึง
เออดู
อันนี้จะพอลวกเสร็จรสชาติจะหวาน
อืม
นี่เอ็นหอยโอ้ยหยด
เป็นหอยซอง
หอย
อร่อย
อืม นั่นอืม เอ็นหอยสิ ต้องมาช่วงมรสุมนะจะเยอะกว่านี้อีกหอย
เนี่ยเอากระเทียมมาสิอยากกิน
เกาะลิบง ลองน้ำปลาออกมาลองชิมดิน้ำปลาหวานสูตรของจ๊ะไหนนะครับ
จ้าน้ำปลาหวาน
จะจะไหนทำเองเลย
อืม อืม
อร่อยอ่ะ
ลองดู
อืม
อร่อย
ปลาร้า
อร่อย
แต่ว่ายังขาดอีกชุดหนึ่ง
อืม
ใช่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 
ไงมั่งตาปิด อืม อร่อย ส่วนที่พักก็ราคาก็แล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะนะ ช่วง high season ก็ราคาหนึ่งช่วง low season ก็ราคาหนึ่งก็ลองติดต่อมาเนี่ยจ๊ะไหนโฮมสเตย์
ดูตรงนี้ด้วย
ไหนตรงนี้มีอะไรลูกดูสิ
ที่นั่ง
ที่นั่งเหรอเป็นที่นั่งแบบไหน โอ้โหนั่งสบายเลย
นิ่มมาก
นิ่มมากเลยใช่ไหม
แต่นึกว่าจะตก
นึกว่าจะตกเลยนะอ่ะป้าลองนอนดูสิเปจะตกไหมเนี่ย โอ้โห อืม เป็นเปลแบบ อยู่ริมระเบียงนะ
เห็นตรงนั้นด้วย
ตรงนี้ก็เป็นของฝากนะของร้านจ๊ะไหนเขา ก็จะมีกะปิอันนี้กะปิฝาแดง กะปิ
มีม้าน้ำด้วย
เออมีเสื้อที่ของที่ระลึกนะน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่า
ของที่ระลึก
เกาะลิบงอันนี้เป็นม้าน้ำลูกม้าน้ำแห้ง อันนี้ต้องเป็นแบบร้านยายาจีนนะลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนม้าน้ำเหมือนกันนะลูก
แล้ว
อืมแล้วมันไม่มีอะไรลูก ส่วนอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาน้องมาเรียม น้องมาเรียมเคยมาอยู่ที่นี่อ่ะเป็นพยูนกำพร้าลูก
น้องมาเรียมเอาไปทำอะไรได้
ฮะ
น้องมาเรียมอ่ะ
เอาเป็นตุ๊กตาที่เฉยๆอันนี้ปลาสีเสียดนี่เขาทำไว้ตากแห้งไว้ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าแขนอีก
ก็มีหอย
ส่วนข้างบนนี่ก็เป็นเสื้อ
แปลกๆ
เสื้อเกาะลิบง
มีหอยมือเสือด้วย
ใช่หอยมือเสือตัวเล็กลูก น้ำผึ้งป่าโฮมสเตย์นี่เบอร์โทรนี่นะ ขวดเล็กห้าร้อยขวดใหญ่เจ็ดร้อย แต่น้ำผึ้งแท้ ด้านไหนคนนี้นะครับ นะ ใครมาก็ติดต่อได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจ Facebook ไว้ให้นะร้านจ๊ะไหนซีฟู้ดแล้วก็จ๊ะไหนโฮมสเตย์นะครับ
ค่ะ
เกาะลิบงนะ
จ้าจ้า
ครับผม อร่อยมากมากินได้หอยที่หายากมากๆหลายๆอย่างเลยกินที่ร้านจ๊ะไหนได้ที่ร้านก็มีส่งออนไลน์ด้วยเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้แหละ นะครับ อ่าครับสวัสดีครับเด็กๆจะไปเที่ยวไหนกันครับ
เที่ยว เดินเล่นตรงนั้น
เที่ยวทะเลใช่ไหมครับอ่าหนูนั่งดีๆครับนั่งให้เรียบร้อยครับอ่าเชิญเลยครับ เชิญเลยครับโอ้ยบายครับบ๊ายบายครับโอ้ยบายครับโอ้ ไปแล้ว อ้าวน้องเตอร์เพื่อนๆมาถึงไหนกันแล้วครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ทะเล
ทะเลใช่ไหมครับ
อีกคนนึงมา
ทะเลแล้วอันนี้มารับอีกคนนึงใช่ไหมโอ้รุ่นเดียวกันหมดเลย มาด้วยกันหลายคนอันนี้ไม่ได้มาด้วย เอ เอ เห็นไหมลูก เล่นทรายเหรออ้าวไปดูไปดูด้วยไปดูด้วย สนุกกันเลยนะครับเด็กๆ โอ้โห ตรงนี้เล่นอะไรกันด้วยเรือเรือใครเนี่ย เรือใครเนี่ยโอ้โห โยกกันเป็นโอ้เครื่องเล่นเลย ระวังเรือเขาพังนะลูก ใครมาส่งลูกมายังไงเนี่ยอ่ะ
พี่เขาขับรถเป็น
พี่ขับรถเป็นแล้ว กินติมป่ะเลี้ยงมาคนละอันมา มาลงมาใครกินติมมาลงมาเร็วๆเออมามาเร็วๆหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยลูก นี่ติมติมติม
ได้กิน
ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงกว่านะน้ำลง โน่นตรงนู้นข้างหลังที่แกเห็นไกลๆนู้นที่เป็นภูเขานู่นคือที่เรามาเนอะ เขาเรียกนะท่าเรือหาดยาวใช่ไหมมา
เห็นอะไรแปลกๆแล้วตรงนั้นเหมือนอะไรเหมือนคนนะ
เออโอ้ยเตอร์ขบวนปูเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงโอ้ยดูสิ
เป็นร้อยเลย
ยุบยับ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 เลย
ปุดปัง
เออนี่อาป้าจะจับมาให้ดูสักตัวนะ ก้ามมันยาวมากเลยเนี่ย เห็นไหม
ก็
เออเนี่ยก้ามมันยาวมากเลยมันเหมือนปูเหมือนมดตะนอยป่ะ
เอ้ย
มันมีหาดหนึ่งที่นี่ชื่อหาดมดตะนอยคงมีปูอย่างเงี้ยเยอะอ่ะ นี่เรามาเจอซากปลาดาวเลยนะ
แต่มันไอ้นี่เนาะมันมันแห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้วน่าจะตากแดดมาแล้วล่ะ
อืม
บางที่เขาก็เอาซากไปทำเป็นยายาจีนนะนะ
อ๋อมันก็จะเป็นเหมือนก้างปลาเนาะเนี่ยด้านเนี้ยจะเหมือนก้างปลาเหมือนเหมือนปลาเลยอ่ะ
ใช่เป็นอย่างเงี้ย เออ ใช่เหมือนกระดูกอะนะ
อ๋อเขาทำยาจีนเหรอ
ใช่
อุ้ยแต่ตัวใหญ่มาก
เออนี่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่ามือ
ตัวใหญ่สุด
ใหญ่ไหมเตอร์ปลาดาว
ซากมันตายแล้วเหรอ
ใช่มันตายแล้วลูก
คนน้ำใสเด้
นี่ตัวอะไรเตอร์
ปิ้ง
ใช่เหรออะไรเขี่ยๆดูดิ
แล้ว
มันจะพ่นน้ำเหรอ เฮ้ยเหมือนอะไรเลยอ่ะไม่เหมือนปิงแล้วนะตอนเนี้ยเหมือนอย่างอื่นแล้วล่ะ
ว่าเหมือนตัวอะไร ไม่คิดว่าเหมือนปิง
โดนบล็อกอีก
ครับ
ไม่เอาอะ
มาไม่อยากดู